นี่เป็นเหรียญอาจารย์เฮงนะครับอาจารย์เฮงไพวันนะครับ แต่ต้องสวยกว่านี้พอสภาพใช้มาก็จะไม่แพงนี่เป็นเนื้อนาคหน้าทอง
น้องยืนเก่งมากเลย
น้องก็ปูด
ฮะ
น้องปูด
น้องปูด
ถ้าสมมติฟังหน้าหนูใส่ผ้าใบ
ได้สิพี่ไม่ได้ว่าอะไรนี่ใส่ได้ หนูจะเท้าแตะก็ได้ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว ไม่มีใครว่าหนูอยู่แล้วเพราะยังไม่ได้ไปดูพี่ยังไม่รู้หนูใส่อะไรกันอ๋อ เมื่อยขาใช่ไหม
มันไม่มันไม่เมื่อยแต่มันกลัวแบบเหมือนล้ม
กลัวหล่น
อ๋อ
กลัวพลิกอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ต้นพริก
อันนี้ครับแบบนี้แบบนี้แบบ
เผ็ดเลยอ่ะ
นะ คือจะรอดูว่าน้องเขาเล่นว่าเผ็ดเลยจะดูว่ามีใครรับไหมไม่มีใครฟังก็เลย พลิกพลิกโอเค แม่ แบบนี้นะใครมีแบบนี้ แต่ต้องสวยนะองค์เนี้ยพินท่านขาบทางขวาบนพินขาบหน้าตาชัดๆนะแบบไม่ผ่านการใช้ผมเช่าสามล้านแบบนี้ ด้านหลังด้านล่างนี่ต้องมีตัวหมากคอสอยู่ในช่องตาราง นะครับแล้วด้านหลังนี่ต้องมียึดหมุดสองเส้นสองตัวแบบนี้ อ่า แบบนี้ ใครมีสวยๆรับเช่าสามล้านนะเป็นเนื้อนาคหน้าทอง แบบนี้อ่าเห็นไหมนะอีกทีหนึ่งนะ
พี่ประพัฒน์พี่ไม่ดูด้วยหรอ
เป็นเหรียญคารวะที่แพงที่สุดในโลกนะ แพงที่สุดในโลกเพราะมันเป็นประเทศไทยคนเดียวฮะประเทศเดียวที่เล่นนะประเทศอื่นไม่เล่น อ่าแบบนี้มา